สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ และสำคัญไม่แพ้เรื่องอาหารและการออกกำลังกายครับ นั่นก็คือ เรื่องของคนที่เราเลือกใช้เวลาด้วยครับ คุณเคยไหมครับ ที่บางครั้งหลังจากใช้เวลาอยู่กับเพื่อนหรือคนรู้จัก กลับรู้สึกเหมือนพลังงานถูกดูดออกไปจนหมด ในทางกลับกัน บางครั้งหลังจากเจอใครบางคน คุณกลับรู้สึกมีพลังงานเต็มเปี่ยม และอยากจะทำอะไรดีๆ ให้กับชีวิต นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือผลลัพธ์โดยตรงจากการที่เราเลือกที่จะอยู่กับใคร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า การเลือกคบคนถึงสำคัญ และเราจะสร้างวงกลมของคนที่เราอยู่ด้วย แล้วรู้สึกดีได้อย่างไรครับทำไมคนที่คุณอยู่ด้วยถึงสำคัญ มีงานวิจัยทางจิตวิทยามากมาย ที่ยืนยันว่าอารมณ์และพลังงานของเราสามารถติดต่อกันได้ครับ นักจิตวิทยามักจะเรียกว่า emotional contagion ซึ่งหมายถึงการที่อารมณ์ของคนคนหนึ่ง สามารถส่งผลกระทบและแพร่กระจายไปยังคนอื่น ๆ ได้ ลองนึกภาพนะครับ ถ้าคุณอยู่ในห้องที่มีแต่คนบ่นและคิดลบ คุณก็มีแนวโน้มที่จะรู้สึกหงุดหงิดตามไปด้วย ในทางกลับกัน ถ้าคุณอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ดี และให้กำลังใจ คุณก็จะมีพลังบวกมากขึ้นตามไปด้วยเช่นกันครับ ดังนั้นการเลือกคนที่คุณจะใช้เวลาด้วย จึงไม่ใช่เรื่องของความเห็นแก่ตัวครับ แต่มันคือการปกป้องสุขภาพจิตและพลังงานของคุณเองครับ มองหาคนแบบไหนที่ทำให้คุณรู้สึกดี ถ้าจะให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองสังเกตตัวเองดูครับ ว่าเมื่อคุณอยู่กับคนเหล่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรครับ พวกเขาเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ใช่แค่คนที่พูดแต่เรื่องของตัวเอง แต่เป็นคนที่ตั้งใจฟังเรื่องราวของคุณอย่างแท้จริง พวกเขาฉลองความสำเร็จของคุณ พวกเขาไม่รู้สึกอิจฉา แต่ยินดีและภูมิใจในความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ของคุณ พวกเขาเป็นคนให้กำลังใจ ในวันที่คุณเจอเรื่องแย่ๆ พวกเขาจะเป็นคนที่คอยรับฟังและปลอบใจ ไม่ใช่คนที่ซ้ำเติม พวกเขาไม่เอาแต่บ่น พวกเขามองหาทางออกมากกว่าการจมอยู่กับปัญหา พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจ พวกเขาทำให้คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในเวอร์ชั่นของตัวเอง 3 ขั้นตอนสู่การสร้างวงกลมของความสุข การสร้างวงกลมของคนที่ทำให้คุณรู้สึกดี ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนครับ แต่มันคือกระบวนการที่คุณสามารถทำได้อย่างตั้งใจ 1. สำรวจความสัมพันธ์ของคุณ ลองใช้เวลาสักครู่ เพื่อทบทวนความสัมพันธ์ทั้งหมดที่คุณมีครับ ใครบ้างที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลัง และใครบ้างที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า จงซื่อสัตย์กับตัวเองในการประเมินนะครับ 2. กำหนดขอบเขต สำหรับความสัมพันธ์ที่บั่นทอนพลังงานของคุณ ไม่จำเป็นต้องตัดขาดไปเลยครับ แต่ลองกำหนดขอบเขตให้ชัดเจน เช่น ลดเวลาในการพูดคุย หรือเลือกที่จะไม่เข้าร่วมกิจกรรมบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจครับ 3. ลงมือสร้างความสัมพันธ์ใหม่ จงใช้พลังงานที่มีค่าของคุณไปกับการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีครับ ลองเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณสนใจ หรือเข้าสังคมกับคนที่มีความคิดบวก และเป้าหมายที่คล้ายกันกับคุณ สรุป คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด มีคำกล่าวไว้ว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด ซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นความจริงครับ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า เวลาและพลังงานของคุณมีจำกัดและมีค่ามาก จงใช้มันอย่างชาญฉลาด และใช้มันไปกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง การดูแลสุขภาพจิตของคุณ เริ่มต้นจากการเลือกคนที่จะใช้เวลาด้วยครับ จงสร้างวงกลมของความสุขที่เติมพลังให้คุณในทุกๆวัน หวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟัง ได้ลองสร้างวงกลมของความสุขของตัวเองนะครับ ใครคือคนแรกที่คุณจะนึกถึงในวงกลมของความสุขของคุณครับ มาร่วมพูดคุยกันได้นะครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ